มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร โดยการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสนองตอบต่อผู้บริโภค มีการคาดการณ์ว่า อีก 10 ปีข้างหน้าจะมีประชากรโลกเพิ่มสูงขึ้นเป็น 9.2 พันล้านคน ความต้องการบริโภคอาหารเพิ่มขึ้นกว่า 150% ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศให้ความสนใจต่อความมั่นคงด้านอาหารมากขึ้น โดยทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมสนับสนุนให้เกิดการสร้างเครือข่ายการผลิตซึ่งกันและกัน ที่ช่วยปลุกจิตสำนึกรักผ่านการนำเสนอประวัติศาสตร์ของสิ่งใกล้ตัว ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมอาหารที่แตกยอดไปสู่การเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมอื่นๆของประเทศและโลกต่อไป ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณชัช
ทุกท่านครับท่านสื่อมวลชน ผมในนามของศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือ TCDC Trees and My Meadow ซึ่งนำกลับมาอันนี้เป็นนิทรรศการที่ TCDC เคยจัดมาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็เห็นประสบการณ์ที่ TCDC ได้ นำเสนอนิทรรศการครั้งนี้ขอบคุณครับ
อยู่ในเส้นนะครับ เราอยากให้คนที่เข้ามาชมเนี่ยเห็นถึงวิธีการ ใช้อยู่ในเส้นนะครับ เราอยากให้คนที่เข้ามาชมเนี่ยเห็นถึงวิธีการ ใช้เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่จะเข้ามาดูในนิทรรศการนี้อยากให้คนที่สนใจที่ชอบกินอาหารจำพวกเส้นเนี่ยเข้ามาดูนิทรรศการนี้ เพราะว่านิทรรศการนี้จะบอกถึงวิธีการที่มาต่างๆของเส้น ถ้าคุณเข้าใจวิธีการผลิต ถ้าคุณเข้าใจวิธีการกินเส้นที่คุณชอบนะมันจะอร่อยขึ้นเยอะ ถ้าคุณมาดูแล้ว คุณน่าจะกินอาหารที่เป็นกลุ่มเส้นเนี่ยอร่อยมากขึ้นกว่านี้ครับ